สวัสดีครับกลับสวัสดีติ่งที่เคารพรักทุกท่านและ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เห็นไหมชัดไหม ปีพ.ศ. 2535 เนื้อเงินบล็อกอมหมากนะครับหลังกากด้วยนะโอเคไปชมกันเลยครับ โอเคครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะนี่เป็นบล็อกนิยมนะครับอันดับที่1นะครับให้ดูความคมชัดของเหรียญนะครับเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับพลิกมาด้านข้างเนี่ยฮะเหรียญไม่บวมเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมบางๆนะครับคมชัดเลยนะฮะเหรียญไม่บวมหน้าบวมหลังนะครับ ไม่บวมเหมือนหลังเต่านะครับอันดับที่2นะครับให้ดูเม็ดไฝของหลวงปู่นะครับตรงเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยนะฮะตรงหน้าตาเนี่ยฮะคมชัดนะครับนี่เห็นไหมฮะ เม็ดไฝตรงหน้าหลวงปู่3เม็ดเนี่ยนะฮะจะคมชัดนะครับนะ คมชัดนะครับโอเคนะครับอันดับที่3สายฝนเหนือบ่าหลวงปู่เนี่ยนะฮะจะต้องมีทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะหลังกากหรือธรรมดานะครับก็จะต้องมีทุกเหรียญนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ มีสายฝนทุกอันนะฮะ เห็นไหมครับมีเส้นสายฝนวิ่งขึ้นเหนือบ่าเห็นไหมครับชัดทั้งสองข้างเลยนะฮะเนี่ยฮะสวยคมชัดนะครับ เนี่ยครับสวยคมชัดนะครับเหนือบ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ อันดับที่4นะครับเส้นกระหนกเส้นสายลายกระหนกนะครับตรงเนี้ยนะครับเนี่ย เส้นสายลายกระหนกเนี่ยนะตรงเนี้ยนะครับสวยคมชัดนะครับเม็ดไข่ปลาก็ต้องคมชัดนะครับไปดูกันครับเห็นไหมฮะ เม็ดไข่ปลาก็สวยกลมคมชัดนะครับมีเส้นคมลึกนะครับ เห็นไหมฮะโอเค อันดับที่5นะครับบล็อกอมหมากนะครับบล็อกอมหมากจะต้องดูที่ปากหลวงปู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ จะมีคล้ายๆก้อนหมากนะครับ2ก้อนเล็กๆเห็นไหมฮะ เน้น2ก้อนนะครับก้อนเดียวอย่าพึ่งนะครับเน้น2ก้อนนะครับ2ก้อนติดกันจะคล้ายๆหมากแฝดนะครับเนี่ย1กับ2ติดกันเนี่ยเห็นไหมฮะ อันดับที่6ครับ ให้เล็งไปที่ตัวมิตรงนี้ตัวมินี่ผมอ่านตัวมิป่ะตัวมิตรงนี้นะครับจะมีเส้นคมๆแหลมๆวิ่งจวดขึ้นไปนะฮะนี่เห็นไหมฮะเส้นแหลมๆวิ่งคมๆวิ่งจวดขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะ นี่คมชัดเลยนะครับ อันดับที่7ครับให้พลิกไปด้านหลังครับป้าบพอพลิกไปด้านหลังครับให้เล็งที่ขอบครับผมตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ จะเป็นผิวมะละและคมชัดนะครับผิวมะละคล้ายๆ19เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันดับที่8ครับระหว่างคำว่าเลข4กับตุลาคมเนี่ยนะครับจะมีเส้นขีดคมๆครับไปชมกันครับ เห็นไหมฮะ ระหว่างเลข4กับคำว่าตุลาคมเนี่ยจะมีเส้นขีดแหลมๆคมๆนะฮะเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับอันดับที่9ให้เล็งไปที่ฐานพัดยศตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแถวเดียวเนี้ยนะครับจะไม่มีขี้กากขั้นนะครับของเก๊และของที่ไม่นิยมจะมีขี้กากขั้นตรงนี้นะครับบาบเห็นไหมฮะจะไม่มีขี้กากขั้นนะครับขี้กากมันจะเป็นถ้ามีขี้กากมันจะเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดก้อนใหญ่ๆเลยนะครับตรงกลางเนี่ยนะครับนะ อันดับที่10ครับ บล็อกอมหมากหลังกากนิยมสุดก็คือหลังกากตรงนี้ครับคือตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะเนี่ยครับจะเป็นขี้กากละนะครับปั๊มไปปั๊มมาปุ๊บมันจะเริ่มเป็นขี้กากละบล็อกจะเริ่มเสียละนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นขี้กากนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นจุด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 อันนี้หนาเป็นปื้นเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับจุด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 เป็นปื้นอย่างกับดาวอะไร <laughs> ดาวเคราะห์เลยนะ อันดับที่11ครับมันจะมีเส้นสายฝนเหนือพัดยศครับเหมือนคล้ายๆเส้นสายฝนย้อยลงมาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ยย้อยลงมาเต็มเลยนะฮะเนี่ยตรงเนี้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 ยเนี่ยนะครับจะแหลมแหลมคมๆนะครับวิ่งลงมาไปชมกันครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะเส้นสายฝนแหลมๆคมๆนี่วิ่งแทงลงมาเหมือนฝนตกลงมาจากฟ้าเลยนะเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหชัดเจนเลยนะเนี่ยครับ อันดับสุดท้ายครับอันดับที่12ครับนี่คือจุดตายนะครับให้ไปดูที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูเนี่ยครับพลิกมาตรงนี้นะฮะป้าบตรงนี้ครับเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยเส้นตรงเนี้ยจะมีขีด2 3เส้น4เส้นเนี่ยฮะ1 2 3 4ประมาณนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเว้านะครับแล้วตรงนี้จะมีประมาณ 2-3 เส้นนะครับไปชมกันครับป้าบเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับโอ้โหชัดเจนเลยนะฮะเนี่ยนะฮะจำตรงนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะชัดเจนนะครับ โอ้โหถ้าใครมีแบบนี้นะครับผมรับเช่าประมาณเหรียญละ 50,000 บาทนะครับ ถ้าใครมีก็ส่งไลน์มานะครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคนะ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ บล็อกอมหมากหลังกากนะครับเนื้อเงินนะครับปีพ.ศ. 2535 นะครับชัดเจนนะครับนะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่องเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย